ครับก็ผมเสร็จธุระแล้วนะครับต่อไปใครอยากดูแบบมันๆก็นี่แหละครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมขอ กลับทางเดิมแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วครับมันทุ่มกว่าแล้วทุ่ม20 นาทีนะครับกลับไปถึงนู่นก็2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มแล้วมั้งไม่แน่ใจผมไม่ค่อยอยากจะขี่เร็วเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยพอผมออกจากโคราชไปผมขอหยุดกล้องแล้วกันนะครับขอหยุดเพียงแค่นั้นแล้วกัน แต่เนี้ยผมจะขี่อ้อมจะอ้อมไปหน่อยแล้วกัน <laughs> รู้อยู่ว่าเพื่อนๆอยากจะดูผมขี่รถนะครับ เอาแบบโหดๆเลยโอ้ย ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเยอะมาก เนี่ยเพื่อนๆ ผมขี่เปิดไฟหน้าอยู่เนี่ยไฟหน้าเนี่ยมันก็ยังตกอยู่กับ <coughs> มันยังตกอยู่กับถนนอยู่นะเห็นไหมเพื่อนๆมันไม่ได้ไปส่องหลังรถเขาเลยนะ เนี่ยแหละคือข้อดีนะครับของการย้ายตำแหน่งไฟนะครับไฟสูงเนี่ยอยู่ต่ำนะครับ เปิดไว้ตลอดเลยเนี่ยผมเปิดไว้ตอนขี่เลยมันก็ไปแยงตาเขานะเห็นไหม แต่ถ้าเป็นไฟสูงมันอยู่ตรงนี้ถ้าเปิดว่าไฟสูงปุ๊บมันจะไปแยงตาเขานะครับ โอ้ยฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวผมเปิดปิดไฟหน้าให้ดูแล้วกันนะ เนี่ย มันส่องแค่ท้ายกระบะเขานะมันไม่ได้ขึ้นไปถึงข้างบนเขานะ ถ้ายิ่งไกลหน่อยมันก็ยิ่งไปไอ้นั่นน่ะ มันก็ยิ่งไฟมันก็ยิ่งกดลงกับถนนนะ ทิ้งห่างได้แล้วเนี่ยเห็นไหม ยิ่งเข้าห่างไปไฟมันก็ยิ่ง กดลงกับถนนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยคือเปิดไฟสูงมันก็ไฟสูงแยงตาเขาเลยจนกว่าเราจะปรับไปไฟหน้าลงนะครับ เผลอๆอ่ะวางตัวนะปรับไฟหน้าลงปุ๊บไฟก็ยังตาเขาอยู่ดีนะ โคตรชอบเลย และอย่างหนึ่งคือมันสวย <laughs> มันสวยมาก เนี่ยต่อให้ขี่ใกล้ๆมันก็ไม่ค่อยเตียงตาเขาเห็นไหม เพราะไฟสูงมันกดอยู่ต่ำไง ไป เดี๋ยวจะอ้อมเมืองหน่อย ไปเข้าปั๊มเลยแล้วกัน ไม่ได้เติมหรอก น้ำมันนี่เหลือๆครับถังน้ำมัน 5.4 ลิตรนะครับ เติมขามา ผมเติมขามาโคราชนะครับ อ้าวไฟเขียวแล้วเหรอ ผมเติมขามาโคราชนะครับเติมอยู่สีคิ้วนั่นแหละ มันยังไม่ลดเลยขีด <laughs> ตอนขามาผมคือขี่มาแบบเรื่อยๆแหละนะครับไม่ได้ขี่แบบอัดอะไรนะครับขี่มาเรื่อยๆมันก็กินน้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอปิดคิวไปก่อนนะครับ ลืมเปลี่ยนเกียร์ เข้าซอย30กันยาแป๊บหนึ่ง บอกแล้วว่าคลิปนี้ผมอ้อมนะครับผมอ้อม แต่ก่อนซอย30กันยานะครับเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นพวกมหาลัยอะไรพวกนี้นะครับ เด็กเทคนิคนะครับมาซอยนี้กันนะครับหอพักมันเยอะไม่ใช่อะไรนะครับซอย30กันยานะครับ แล้วก็จะมีร้านของกินเนี่ยเพียบเลย แต่ตอนนี้ก็ยังว่าเนาะโควิด แล้วผมเนี่ยจะไปซ้ายไปขวาดีเนี่ย ลืมแล้วอ่ะ ขวาร้ายซ้ายดีซ้าย ถ้าไปขวานี่จะออกทางไหนเนาะลืม ไม่ค่อยได้มานะครับ อ๋อใช่ตรงนี้ออกมาที่ราชภัฏนี่หว่า ราชภัฏโคราชจริงด้วย โอเคโอเค ถือว่ามาถูกทางไม่หลงนะครับไม่หลง ต้องไปยูเทิร์นตรงนู้น ตลาดไนท์บ้านเกาะนะครับ <coughs> แหล่งรวมช้อปปิ้งวัยรุ่นนะครับของคนโคราชนะครับนี่ตลาดไนท์บ้านเกาะนะครับ แต่ว่าไม่ใช่จุดหมายของเรานะครับไม่ได้พามาเที่ยวไว้วันหลังแล้วกัน โอ้ยไฟเขียวช้าจัง ใช่ JDV นะครับ แล้วก็ติดไฟแดงอีกนะ ชึ่ง ใครบอกว่าปั๊มเดียวไม่อยู่นะครับขอเถียงขาดใจเลยปั๊มเดียวก็เหลือเฟือ คอนเซ็ปต์ใหม่ของ Exciter ขี่มาเร็วแล้วจอดอยู่ที่ไฟแดงแบบ เกิดเรื่องอะไรขึ้นมา <laughs> อ้าวจะกลับรถเหรอครับเนี่ย อันนี้ผมผิดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ผมผิดแล้วเนี่ย <laughs> หลบให้หลบให้นะครับ ตามจริงเขากลับรถต้องรอไฟแดงนะ ผมไม่ใช่คนแถวนี้ คนดูบอกไอ้นี่มันพูดเลอะเลือนไปเรื่อย โอ้ ทุ่มครึ่งแล้วเว้ย ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยผมเนี่ย ตามจริงว่าจะกลับสัก6 โมงนะแต่ว่ามันไม่พอ เวลามันไม่พอ ไป ฝั่งนู้นเขาคงเหวอเฮ้ยจะแห่ไฟแดงหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้แห่หรอก เบรกมันดี พูดถึงอ่ะใส่2 pot มันก็ดีอยู่หรอก อันนี้ผมไม่เถียงเลยแหละถ้าใครว่า2 pot มันดีกว่า1 pot มันดีอยู่แล้วล่ะแต่พูดถึงมันพอไหม1 pot ก็เพียงพอแล้วล่ะ แต่ถ้าใส่ทั้งหมดมันก็โอเคอ่ะ แล้วแต่มุมมองของคน แต่ถ้าถามผมว่า1 pot พอไหมพอนะครับหรือเฟือเลยแหละ ไหนๆก็ไหนๆละแวะอีกสักที่หนึ่งก็แล้วกัน ช่างแวะนะครับ นี่ จะแวะที่ไหนไม่ได้เลยครับนอกจาก ย่าโม <laughs> ถนนรอบย่าโมครับ อันนี้เขาเรียกว่าแยกคลังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหล็ก เหล็ก เหล็ก อย่าตีโค้งกับเหล็กถ้าคุณไม่อยากลองดี <laughs> ต่อให้ยางดึบๆมันก็ลื่น นี่ครับขอพรย่า ขอพรย่าแบบผ่านๆ ไม่ค่อยอยากจะลงไปเท่าไหร่เพราะว่าคนเยอะนะครับคนเยอะ ช่วงนี้ห่างคนได้ก็ดี ต้องรีบกลับก่อน3 ทุ่มนะครับต้องรีบกลับก่อน เอาคุณจะไปทางไหนล่ะตรงไปนั่น ชึ่ง เดี๋ยวขอตัดนะครับ ไม่ค่อยมีแรงพูดแล้วน่ะมันเจ็บคอแล้ว ผมขอบอกเมื่อกี้นะ ห่างเยอะแต่ผมแกล้งเข้าไปจี้เฉยๆว่าเฮ้ยทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะคุณปาดมาอย่างเงี้ยเลยนะครับ อย่าหาทำนะถ้าใครขับรถอยู่อย่าหาทำ แต่เมื่อกี้ ไม่ได้เฉียดไม่ได้เฉียดคำว่าชนอ่ะไม่ได้เฉียดว่าคำว่าเกือบชนเลยแต่ผมเนี่ยปล่อยให้มันไหลเข้าไปหาเขาเองอ่ะ เพื่อเตือนเขาว่าทีหลังอย่าป่านนี้คันนั้นอ่ะใจหายแล้วมั้ง ถึงแล้วครับตลาดเทพวันครับจุดหมายสุดท้ายในคลิปนี้ของเรานะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะขี่รถกลับบ้านแล้วนะครับก็คงต้องหยุดอัดเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าจะ save แบตไว้นะครับเผื่อว่ามีอะไรข้างหน้าเนี่ยผมจะได้อัดต่อได้นะครับก็โอเคขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับพามาขี่ ล่อน พาเจ้า Exciter 15เนี่ยมาขี่ล่อนรอบเมืองโคราชนะครับก็โอเคครับเจอใหม่ครับ เจอกันใหม่ครับ <laughs> เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ ไหนว่าเลน ชึบนี่ พอปิดแล้วมันลายครับมันมองไม่เห็นแต่ก็ต้องเปิดไว้ตอนถ่าย